รายงานตัวก่อนนะฮะว่าชื่ออะไร
ป.1 ห้อง8
แม่
ลงนา เจียงการสถาพรสุนทรนาม นวลจะงามนามจะดีอยู่ที่สุด ประกอบกิจ ดีเลิศเลิศสยาม ให้ชื่อไทยได้ลือชาสง่างาม พดุงความสามัคคีดียิ่งเอ่ย คณะเรา เหล่าล้วนนรดิศ ประกอบกิจ หมายมุ่งพดุงสถานที่ได้เคยอบรมมานมนาน ให้เจียงการสถาพรสุนทรนาม นวลจะงามนามจะดีพอที่สุด ประกอบกิจเกียรติเลิศเลิศสยาม ให้ชื่อไทยได้ลือชาสง่างาม พดุงความสามัคคีที่ยิ่งเอ่ย
ซ้ายขวา ซ้ายขวา
เกียรติเลิศเทิดสยาม ให้ชื่อไทยได้ลือชาสง่างาม พดุงความสามัคคีดียิ่งเอ่ย คณะเราเหล่าล้วนนวลนรดิศ ขอน้อมจิตหมายมุ่งพดุงสถาน ที่ได้เคยอบรมมานมนานให้เจียมการสถาพรสุนทรนาม นวลจะงามนามจะดีก็ที่สิบ ประกอบกิจเกียรติเลิศเทิดสยาม ให้ชื่อไทยได้ลือชาสง่างาม พดุงความสามัคคีดียิ่ง
เข้าตั้งแต่ม.1 หรือว่าไม่ได้เข้าที่ม.1 แต่จบที่วัดนวลนรดิศเหมือนกัน ครับ วันนี้ผม คงจะ ต้องขอขอบคุณ ทีมงานและเพื่อนหลายๆคนที่มา ร่วมกันนะฮะก็ ต้องบอกว่าถ้าจะเอาตั้งแต่ ประวัติเลยก็คือว่าคนแรกเนี่ยที่เป็นคนที่เริ่ม Facebook ก็ต้องให้วรพงศ์นะขอบคุณวรพงศ์ต้นนะฮะที่เป็นคน เปิด Facebook นะฮะแล้วก็คนที่สองเนี่ยก็คือวันนี้ไม่ได้มาก็คือบุญชูนินที่อยู่ที่เชียงใหม่คือวันนั้นผมไปงานศพคุณแม่เขาที่วัดสุวรรณแล้วเขาก็บอกว่าให้เหมือนกับว่าตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาเพื่อบริจาคเงินเข้ามาให้กับในกลุ่มของเพื่อนแล้วก็ไปงานของคุณพ่อคุณแม่คุณชูนิมปีผลไพบูลย์นะฮะ คนที่สามก็เมื่อกี้นักร้องของเรานะฮะคือสมชัยเล้า ซึ่ง เป็นผู้ที่เริ่มชวนเพื่อนๆเข้ามาในกลุ่มไลน์ นะฮะตบมือให้สมชัยเล้าหน่อยครับ นะครับ แล้วก็อีกหลายๆคนเลยไม่รู้จะเอ่ยยังไงทุกๆคนนะฮะ ปลัดสมบูรณ์จิวนะฮะท่านอนุวัฒน์เอี่ยงอย่างเงี้ยก็มาช่วยงานกันทุกคนนะฮะ ก็ ท่านไก่ นะฮะ พรศักดิ์นะหลายๆคน ใครอีกเอ่ย คมสันยุคแผนนะฮะอย่างเงี้ยนะครับตบมือให้หน่อยนะครับคมสันยุคแผน นะฮะ แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยมาประชุมประทับใจมากเลยก็คือท่านหลิวสุชาติอิมบัญชรนะครับ ท่านหลิวเนี่ยเป็นผู้เอื้อเฟื้อน้องๆที่มา ดำเนินการถ่ายรูปหรือว่ามาจับอะไรต่างๆนี่ท่านหลิวทั้งนั้นเลยนะครับต้องขอบพระคุณอย่างมากเลยถ้าไม่มีเขานี่พวกเราจะต้องจ่ายเยอะ
เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่าอยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้นใจก็เหมือนสั่นๆ เกือบลืมกันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใคร แยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัวในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเราเล่มนี้
สอนดคือสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนวลนรดิศตอนนั้นครูเป็นเหรัญญิกอยู่นะคะ แล้วก็มีรุ่นพี่เนี่ยรุ่นพี่ของพวกเราเนี่ยคือพวกมศ.1 รอบบ่าย ปี 2517 นะคะเขาเอาเงินมาให้แล้วเงินก้อนนี้นะคะ มันก็จะ ไปปล่อยให้ สมาชิกนี้คืออาจารย์ที่โรงเรียนวัดนวลนรดิศเท่านั้นนะไม่มีคนอื่นนะคะปล่อยกู้เนี่ยร้อยละ50 ตังค์ต่อเดือนหรือร้อยละ6ต่อปี
ครับ
นะคะแล้วดอกผลอันนี้ เอาฟังเดี๋ยวเธอจะได้ลง
เอาเงียบๆก่อนให้ฟังก่อนมาหน้า
หยุดคุยสักแป๊บค่ะขออนุญาต
ทุกคนยังเหมือนเดิมนะในใจของครู แม้ว่าบางคน จะเปลี่ยนไซส์ไปบ้างนะแต่ครูก็ยัง เห็นภาพนะคะของนักเรียนตัวน้อยๆของครูทุกคน และที่ดีใจมากก็คือ ได้มาเห็นความเจริญงอกงามนะคะของศิษย์ทุกคน นะคะ ที่ มีมากนะคะแล้วก็ อยากให้มากจนถึงที่สุด เท่าที่ ทุกคนจะทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นการมา พบปะกันในวันนี้ครูได้ทราบว่านักเรียนบางคนเนี่ย ก็เพิ่งมาเจอกัน คล้ายๆกับครูที่ไม่ได้เจอกันมานาน นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะคะที่ เหมือนพวกเราเนี่ย ได้ร่วมทำบุญมีวาสนาต่อกัน นะเจอกันแล้วพลัดพรากกันไป ในที่สุดกลับมาเจอกันอีกเราก็คิดว่า ในอนาคตนะคะพวกเราจะได้เจอกันอีกอย่างนี้นะคะ แล้วก็อยากจะ ขอให้ พวกเราทุกคนเนี่ย นะคะมีแต่ความสุขความเจริญ นะคะทั้ง หน้าที่การงาน แล้วก็ชีวิตส่วนตัวนะคะ ค่ะครูก็คงจะไม่มีอะไรกล่าวมากไปกว่านี้นะนอกจากจะขอให้นักเรียนทุกคน โชคดี ค่ะ
รูปเธอยังมี ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างเนาะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างเนาะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้น
สุดท้ายก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคน สิ่งที่ผม อยากได้ที่สุดก็คือว่าผมอยากมาเจอกันอีกนะฮะผมไม่ได้มีความหมายว่าจะต้องเป็นประธานผมคิดว่าความสำคัญอยู่ที่พวกเราทุกคนนะฮะเพราะว่า วันนี้เนี่ยเรียกว่าไงหัวใจมันพองโตแล้วก็มันโหยหานะ
เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง